สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องเจออะไรก็รีวิวครับ วันนี้มาเปิดแบบหนาวหนาวเลยที่แม่สายครับ โอ้โหอ่ะกล้อง <laughs> จะหล่นด้วย ครั้งนี้เป็นทริปแรกของปีนี้นะครับ ขับรถมาจากอ่ากรุงเทพครับแปดร้อยกว่ากิโล ออกจากที่นู่นประมาณตีสาม มาถึงตอนนี้สองทุ่มหนาวมากอ้ออ้ออ้อจะหล่นอีกแล้ว ลมแรงมากเลยครับ ทุกคนเห็นไหมข้างหลัง ยี่สิบกว่าองศาแต่ว่าหนาวมาก ห่างหายไปนานหลายคลิปเลยครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยช่วงนี้ วันนี้มาทริปแรกของปี แว้นมากรุงเทพ-แม่สายกับเจ้านี่ gpx tuscany ยังไม่เคยพาน้องออกไปไกลเลย ตั้งแต่ไประยองคราวก่อน สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะหนาวมาก